สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการจิบกาแฟคุยดาบ อี พี เก้า นะครับ เป็น อี พี พิเศษปกติจะทำให้ทุกวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็พิเศษนิดนึงทางเพื่อนสมาชิกขอมาพอดีมีดาบเข้ามาอยู่ ห้าเล่มอยากให้เปิดกล่องรีวิวดูนะครับ ก็ เอาใจสมาชิกแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น อี พี พิเศษขั้นมาในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ก็ตอนนี้ดาบห้าเล่มมาถึงละ แล้วก็เดี๋ยวจะแกะกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่ ดู YouTube อยู่หรือทางแฟนเพจหรือว่าทางกลุ่มช่วยกดติดตามนิดนึงนะครับ ยอดผู้ติดตามหรือยอดคนดูใน YouTube จะได้เยอะนิดนึง จะได้มีกำลังใจทำให้นะครับ ก็เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาเล่มแรกก่อนเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เล่มแรกนะครับ เดี๋ยวแกะก่อน ตอนนี้กลุ่มตลาดสัตตาของเรานะครับ ลองหาได้หรือเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ สมาชิกเริ่มกลับเข้ามาละเป็นหลักพันคนแล้วนะครับ อันนี้เล่มแรกนะครับ เวลาห่อครับ ดาบพวกนี้ห่อห่อแบบนี้พอนะครับ ไม่ต้อง เอ่อพันกระดาษกาวมาเยอะบางทีไปโดนหวายแล้วเสียหายมันแกะยากนะครับ ถ้าคนแกะไม่เป็น อันนี้ก็ห่อเป็นนะครับ มาแค่ สามสามส่วนเองนะครับ อ่า อันนี้มาดูเล่มแรกว่าจะเป็นอะไรนะครับ อันนี้ทำให้เราแกะง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องพันมาก ถ้ามีบับเบิ้ลมาแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวมันเสียหายครับ ถ้าเราห่อมาดีอยู่นะครับ เวลาเวลาแกะก็ระวังมือนิดนึงนะครับ โอ้ เล่มแรกนี่เก่ามากนะครับ ฝักนี่เก่าเดิมเลยรัด อ่า นี่มี โอ้ นี่มีเป็นร้อยปีนะครับ เล่มเก่ามากนะครับ เชือกไม่มีนะครับ ชุดนี้ นะครับ หวายก็สภาพเดิมๆนะครับ มีท้ายหายไปนิดหน่อย ไม่ถือว่าเป็นประเด็นมาก อันนี้ถือว่า สมบูรณ์อยู่ น่าจะเป็นแลวไตนะครับ น่าจะเป็นดาบไตนะครับ ปลายไว้สวยมากนะครับนี่ เป็นปลายไว้นะครับ สันนูนนะครับ ใบสมบูรณ์นะ ใบสวยมากนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆจะลงขายใคร ตอนค่ำๆแล้วกัน ใครสนใจก็ทักเข้ามาขายทุกเล่มนะครับ เล่มนี้ ด้ามสิบนิ้วนะครับ สันเก้ามิล ใบยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วพอดีนะครับ อ่าดูให้ดูทรงใบนะครับ เป็นปลายไว้นะครับไว้ ไว้เมืองหนองนะครับ อ่างามหงายนะครับเพราะดาบเมืองหนองนี่จะงามหงายทุกเล่มนะครับอันนี้สันนิษฐานนะครับน่าจะน่าจะเมืองหนองดูจาก จากประสบการณ์เนี่ยครับน่าจะดาบเมืองหนองนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเล่มแรกอ่า มาเล่มที่สอง เวลา นั่งก็ระวังมือกันนิดนึงนะครับ มาดูว่าเล่มที่สองจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยว อดใจรอนิดหนึ่งอย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่านี้แกะสดนะครับยังไม่เห็นเหมือนกัน เออ บางคนใจร้อนดึงแรงไปอะไรไปหวายหลุดนะครับหวายเก่ามันจะค่อนข้างกรอบนิดนึง อ่า อันนี้งานลงรักนะครับฝัก ก็ถือว่า ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับ โอ้หวายละเอียดมากนะครับด้ามเล่มนี้หวายแบบ เส้นน้อยมากนะครับ อันนี้เขาลงรักทับไว้นะครับเนี่ย สวยไปอีกแบบหนึ่ง อ๋อ อันนี้คอรัดทองแดงมานะครับแขวทองแดงหัวท้าย อันนี้ก็น่าจะเหมืองหนองเหมือนกันน่าจะเป็นแนวไตนะครับ โอ้ ไม่ก็ เล่มนี้ไว้หางเป็ดนะครับเนี่ย อ่ะ <laughs> อ๋อของดีนะครับเล่มนี้เนี่ยไว้หางเป็ดนะหางเป็ดชัดเลยนะหางเป็ดเมืองหนองนะครับเล่มนี้ นี่ดูทรง เนี่ยงามแต่นี้ดาบไม่งามไม่ไม่งามหงายนะครับจะเป็นหางเป็ด ดูใบนิดนึงนะครับ ใบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ สันเก้ามิล ด้ามสิบเอ็ดนะครับ เนี่ยทรงหายากนะเล่มนี้เนี่ยวายหางเป็ดเนี่ย ครับ โอ้ชุดนี้ดาบดีแล้วเนี่ย นี่ครับวายหางเป็ด เออชุดนี้หางเป็ดมาเยอะอ่ะเล่มต่อไปเลยนะครับ เล่มที่สามแล้วนะครับ เล่มที่สามเป็นอะไรเอ่ย ชุดนี้เนี่ยหน้าดาบที่สวยทั้งนั้นเลยครับมันมาจากนักสะสมนะครับ ก็ ราคาก็แบ่งนะครับผมขายดาบตาม ตามต้นทุนนะครับบวกบ้างนิดหน่อยหลักร้อยนะครับคนที่ได้ไปจะรู้ดี อ่า อันนี้หวายฝักสวยมากนะครับเนี่ยหวายครบเลย หวายครบนะครับ อ่าอันนี้ฝัก มีแตกที่ตึงแต่ว่าไม้ครบนะครับ ด้ามก็หวายหวายละเอียดลงรักไว้ นี่เป็นปลายอะไรเอ่ย โอ้ ปลายไว้เหมือนกันนะครับเนี่ย นี่น่าจะไว้หรือทรงสวยนะเล่มนี้ครับ ผมซื้อดาบมากี่เล่มผมงงแล้วเนี่ย <laughs> เก้ามิลนะครับ หางเป็ดไหมไม่ไม่น่าใช่นะครับแต่ไว้นั่นเนี้ยนี่เขาน่าจะเรียกหางไก่นะครับสวยนะครับเล่มนี้ ใบเนี้ยสวยมากถ้าว่าที่ใบนะ ใบยี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ สันเก้ามิล ด้ามสิบนะครับ อ่านี่น่าจะเคยงามหงายนะครับ โอ้แต่เป็นดาบที่ใบสวยมากเนี่ยครับชุดนี้สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมงงผมซื้อดาบมากี่เล่มเนี่ยห้าเล่ม <laughs> โอเคอันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับมียี่สิบเอ็ดนิ้วมา สามเล่ม อึ๊บ อันนี้อีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มที่สี่แล้วนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับชุดดาบถ้าอย่างที่บอกเมื่ออย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นน่าจะเป็นดาบสะสมที่สมัยก่อนนักสะสมเขาเก็บไว้นะครับเพราะใบสวยทุกเล่มเลย อันนี้เล่มที่สี่นะครับ โปรดสักครู่ อันนี้เล่มที่สี่ อ่า ฝักก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เนื้อฝักหายไปหน่อยหนึ่งแต่ซ่อมได้นะครับเนี่ยเนื้อฝักอย่างเงี้ยเสริมได้นะครับ อืมต้องค่อยๆดึงระวังมือนะครับอันนี้ค่อนข้างจะจะเก่ามากนะครับหวายนี่แทบจะหลุดแล้ว อันนี้ฝักแน่นอยู่ โอ้อันนี้เป็นปลายบัวนะครับ ปลายบัวใบสวยมากนะครับ กันนี่เก่ามาก เล่มนี้เก่ามากน่าจะปลายบัวรื้อนี่ครับ ปลายบัวสวยอยู่นะครับเล่มนี้ สวยเลย นะครับ อันนี้ต้องขึ้นบูชานะครับไม่ต้องเนี่ยไม่ต้องซ่อมก็ได้หวายครบอยู่แต่ว่ามันดาบมันเก่ามาก กันแทบจะหลุดละ สิบสามนิ้วเลยนะครับด้าม หัวบัวสวยเนี่ยครับ ใบยี่สิบสองนะครับ สันหนามากนะครับ สันสิบเอ็ดมิล โอ้อันนี้น่าจะ ดาบรื้อละสันขนาดนี้นะครับ ถือโอ้ยังงามหงายอยู่นะครับ เล่มนี้สวยมากนะครับ เป็นปลายบัวได้ปลายบัวมาเล่มหนึ่งละนะครับ อ่า ฝักมันติดนะครับเพราะว่าสนิมมันเยอะ เดี๋ยวใคร ใครขัดแล้วใครลงน้ำมันก่อน อันนี้เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มสุดท้าย โอ้อันนี้แพ็คแน่นหนาเลย แกะยังไงดีแล้วเนี่ย ไม่เสียเวลา โอเคเดี๋ยวผมจะผ่าตรงหัวดูแล้วกันนะครับ ก็ไม่แน่นหนามาก อ่าวันนี้ไม่จิบกาแฟเลยรายการจิบกาแฟคุยดาบร้อน เออโหวันนี้มีสองชั้นนะครับ เดี๋ยวดึงออกมาก่อนไม่รู้ดึงออกไหม ค่อยๆดึง อ้าวได้ของมา อีกชั้นหนึ่ง นี่ครับวิธีห่อของถ้าถ้ากลัวปลายมันถ้าดาบไม่มีฝักนะครับห่ออย่างนี้ ปลายมันจะไม่โดนกระแทกนะครับเอาขวดน้ำใส่มันหน่อยเสียเวลานิดนึงแต่ว่าของมันจะไม่เสียนะครับ เอ๊ะเล่มเล่มนี้ยาวนะ ของยาวนี่หายากอยู่นะครับแต่ดาบชุดนี้ถือว่ายาวนะเพราะยี่สิบนิ้วขึ้นหมดนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว ยี่สิบสองนิ้วนะครับ โอ้เห็นแล้วตกใจใบนี้สวยมากเลยครับ นี่ เป็นงามหงายด้วย ใบยาวมากเลยครับ โอ้เป็นบาบที่ใบยาวมาก เดี๋ยววัดดูให้นะครับเห็นแล้วตกใจเลย ด้ามสิบสี่นิ้วด้ามเดิมนะครับโอ้ด้ามยาวมาก สันสิบเอ็ดมิล โอ้ใบนี้คงต้องเก็บแล้วเนี่ยใหญ่สวยมากนะครับยาวเท่าไหร่เนี่ย น่าจะเป็นหางไก่ ยาวยี่สิบ ให้ดู ยี่สิบสี่นิ้วครึ่ง ยี่สิบสี่นิ้วครึ่งพอดีเลยนะครับ โอ้ เรื่องนี้ตอนแรกผมทักใครไปเนี่ยใคร บอกราคาไปไม่มีใครเอาแต่ว่าน่าจะเสียดายแล้วนะถ้าคนไม่เอาเนี่ยสวยมากนะครับ ยี่สิบสี่นิ้วครึ่ง ด้ามสิบสี่นิ้วอะตั้งแต่เล่นดาบมาผมเพิ่งเคยจะดาบเล่มนี้ยาวสุดละด้ามสิบสี่นิ้วใบยี่สิบสี่นิ้วครึ่งสวยมากนะครับ เนี่ย ทรงสวยมาก สันหนา ถึง สิบเอ็ดนิ้ว น่าจะเป็นดาบลื้อนะ ลองจีบๆมาเผื่อใครเผื่อว่าราคาโดนก็อาจจะจะปล่อยนะครับเนี่ยถือว่าใบสวยมากนะครับใบตีทบอยู่แล้ว นะครับ หายากนะครับดาบสวยขนาดนี้ ด้ามยาวมากด้วย โอเคก็ครบแล้วนะครับห้าเล่ม ไฮไลท์อยู่ที่เล่มนี้นะไม่มีฝักนะครับเล่มนี้ไม่มีฝักแต่ว่าฝักนี่ไม่ยากครับฝักทำได้ ขอสำคัญให้ใบสวยนะครับ อขอโชว์เล่มนี้นานๆหน่อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับเดี๋ยวช่วงค่ำๆก็น่าจะลงขายอยู่ใครถูกใจเล่มไหนก็ติดต่อกันมานะครับ เล่มนี้สวยมากนะครับ อ่า โอเคฝากติดตามด้วยนะครับช่องเฟนสวอต โดยเอสุโขทัยรายการจิบกาแฟคุยดาบนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยโอ้เล่มนี้ดาบสวยมากนะครับ โอเค วันนี้ก็ เป็นรายการพิเศษมากลางสัปดาห์ขอบคุณมากครับผมที่ติดตาม